เรื่องในวันนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวดีอยู่เหมือนกันนะครับที่จะทำให้คนที่ยื่นกู้ขอสินเชื่อนะครับเขากู้ได้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้นมีโอกาสในการอนุมัติสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำครับโดยข่าวนี้เขาเพิ่งประกาศผ่านทางกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ครับถือว่าเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือสูงเลยนะครับเขาบอกว่า ดี จี เอ นะครับจับมือแอปทางรัฐครับผมร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปานครหลวง แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาค เปิดให้ขอประวัติการใช้น้ำใช้ไฟเรานี่แหละครับ เพื่อเพิ่มโอกาสยื่นกู้สินเชื่อได้ พวกเงินกู้ถูกกฎหมายต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีรายได้ประจำนะครับ ตรงนี้เขาช่วยได้เยอะเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันมีสินเชื่อยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ที่เขาให้ใช้ประวัติบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ มาร่วมยื่นกู้ขอสินเชื่อได้บ้างครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับ ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับ วันนี้น่าจะเป็นข่าวดีจริงๆเลยนะครับ ที่เขาเริ่มใช้แล้วนะครับ เขาประกาศมาวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาเองนะครับ ที่เขาบอกนะครับ ดี จี เอ หรือว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับ หน่วยงานนี้เนี่ยเขาร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ จับนะฮะจับการไฟฟ้านครหลวงนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การประปานครหลวง แล้วก็การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ที่เราใช้น้ำใช้ไฟเขานี่นะครับ เปิดตัวบริการดิจิตอลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งบริการนี้เนี่ยจะทำให้คุณขอสินเชื่อได้ง่ายขึ้นครับ บริการนี้นะครับก็คือการขอประวัติการใช้นะครับ แล้วก็ประวัติการชำระนะครับ ค่าน้ำค่าไฟผ่านแอปทางรัฐนี่แหละได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินต่างๆได้ทันทีครับ ข้อมูลจะได้รับการรับรองด้วยลายเซ็นดิจิทัลเพื่อความปลอดภัยและป้องกันการปลอมแปลง ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยเฉพาะผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำ โครงการนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Your Data ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ข้อมูลของตัวเอง เพื่อเข้าถึงบริการทางการเงินที่ตรงกับความต้องการมากขึ้นครับ มาดูกันนะครับ บริการขอประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือบริการที่ให้ประชาชนสามารถขอประวัติการใช้และก็ประวัติการชำระนะครับ พวกค่าน้ำค่าไฟของเราเองนี่แหละครับ ผ่านบริการแอปทางรัฐ เพื่อส่งให้ผู้ให้บริการทางการเงิน เพื่อใช้ประกอบการสมัครสินเชื่อต่างๆครับ โดยที่ประชาชนนะครับเริ่มใช้บริการได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี้ครับ สามารถขอประวัติค่าน้ำค่าไฟได้ย้อนหลัง หก เดือน ในที่เดียวด้วยรูปแบบดิจิตอลครับ แล้วก็ขอเอกสารประวัติเนี่ยได้ง่ายได้ไว นำไปใช้ได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับตรงนี้มันจะทำให้คุณนะสามารถเพิ่มโอกาสในการได้สินเชื่อนะครับและก็ตรงนี้นะครับมันจะแสดงให้เห็นพฤติกรรมนะครับการจ่ายค่าน้ำค่าไฟที่มีวินัยนะครับตรงนี้นะครับมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อให้กับคุณครับและใครนะครับที่จะใช้บริการนี้ได้บ้างเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนผู้ใช้น้ำใช้ไฟนะครับหรือว่าคู่สัญญานี่แหละครับแล้วก็ลงทะเบียนใช้งานนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ยืนยันตัวตนไว้ครับก่อนที่จะไปดูว่าตอนนี้เนี่ยมียี่ห้ออะไรสถาบันการเงินอะไรที่ให้สินเชื่อโดยใช้เอกสารเหล่านี้เนี่ยอ้างอิงบ้างนะครับเรามาดูกันว่าขั้นตอนการใช้งานนะครับเราจะขอประวัติการใช้แล้วก็ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟได้ยังไงนะครับผ่านแอปทางรัฐขั้นแรกนะครับเราต้องสมัครใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐก่อนนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนแล้วก็สมัครการใช้งานของแอปทางรัฐเขานะครับสองนะครับเปิดแอปพลิเคชันครับผมสามครับเข้าหมวดหมู่นี้ครับการเงินการประกันแล้วก็เลือกข้อนี้ครับขอเอกสารประกอบสมัครบริการทางการเงินสี่นะครับเลือกหน่วยงานและก็มิเตอร์นะครับที่เราต้องการขอประวัตินะครับห้านะครับตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดขอเอกสารนะครับโดยเอกสารที่ได้รับเนี่ยให้คุณเก็บไว้ในมือถือของคุณหกนะครับเวลาเราจะใช้นะครับเอกสารอยู่ในมือถือแล้วใช่ไหมเราก็ใช้เอกสารตัวนี้เนี่ยแนบไปในขั้นตอนการสมัครสินเชื่อตามช่องทางหรือว่าแพลตฟอร์มของผู้ให้บริการสินเชื่อที่กำหนดไว้ครับ และสุดท้ายนะครับประเด็นที่ทุกคนอยากรู้สุดๆในคลิปนี้นะครับว่าถ้าเราขอเอกสารประวัติการใช้ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟแล้วเนี่ยมันเอาไปยื่นกู้ยี่ห้อไหนได้บ้างในตอนนี้นะครับรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อที่พร้อมรับเอกสารประวัติการใช้และชำระค่าน้ำค่าไฟจากประชาชนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านไปแล้วกันนะครับผมพอคลิกไปแล้วนะครับพอคลิกไปแล้วมันจะโดดไปที่หน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยครับถือว่าข้อมูลนี้นะครับอ้างอิงและมีความน่าเชื่อถือมากๆครับณปัจจุบันในหน้าเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะมีทั้งหมด สามสิบ ยี่ห้อหรือบริษัทนี่เองนะครับแต่ว่านะครับที่เปิดบริการเริ่มรับแล้วตอนนี้นะจะมีอยู่ สาม ยี่ห้อนะครับแล้วก็มีอีก ห้า ยี่ห้อนะครับที่จะเริ่มรับเอกสารตัวนี้เนี่ยไปประกอบการพิจารณาสินเชื่อเนี่ยภายในไตรมาสสามของปีนี้นะครับแล้วถัดไปนะครับก็จะมีอีก ห้า ยี่ห้อนะครับที่จะเริ่มรับภายในไตรมาสสี่ไตรมาสสุดท้ายของปี หกแปด นี้นะครับที่เหลือทั้งหมดนะครับเขาก็บอกไว้ว่าจะเริ่มรับเอกสารเหล่านี้ไปประกอบการพิจารณาเนี่ยเริ่มรับภายในปี สองห้าหกเก้า คือปีหน้านะครับตอนนี้ที่เริ่มรับเอาประวัติค่าน้ำค่าไฟนะครับไปพิจารณาแล้วมี สาม บริษัทนะครับหนึ่งครับบริษัทเงินดีๆนะครับชื่อนี้นี่โอ้โหเราได้ยินมาอยู่แล้วนะครับบริษัทเงินดีๆเขาให้บริการแอปพลิเคชันแอปกู้เงินนะครับก็คือ Good Money by จี เอส บี เครือธนาคารออมสินนี่เองนะครับตัวนี้นะเขาบอกว่าเริ่มรับแล้วนะครับแล้วมีคลิกเว็บไซต์ด้วยถ้าเราลิงก์เว็บไซต์ไปนะครับจะไปที่หน้านี้ของเว็บไซต์ Good Money by จี เอส บี เขานะครับเขาบอกว่าคุณสร้างวินัยเราสร้างโอกาสนะครับจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟไม่เคยขาดนะครับเพิ่มโอกาสได้รับสินเชื่อ Good Money จากเขานะครับ ซึ่งสินเชื่อ Good Money เนี่ยเขาจะมี สอง ตัวนะครับให้เราเลือกสมัครตามอาชีพเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็สินเชื่อ Nano Finance ครับ เดี๋ยววิธีขอหรือวิธีแนบที่จะต้องใช้ประวัติการใช้หรือประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเราจะแยกพูดไปในคลิปของสินเชื่อตัวนั้นๆนะครับ เร็วๆนี้แหละครับ แต่มาดูนะครับบริษัทที่ สอง ที่เขารับแล้วนะครับเขาบอกว่าชื่อบริษัทเทียนสุรัตน์ลิสซิ่งนะครับอ้าวมาดูกันว่าเขาให้บริการสินเชื่อยี่ห้ออะไรนะครับ พอลิงก์เข้าไปแล้วนะครับ จะลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ก็คือเป็นหน้า Facebook นะครับ หน้า Facebook ก็ยี่ห้อเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อผ่อนสบายนะครับ ตอนนี้เขาก็โฆษณาไว้นะครับว่าเริ่มขอแล้วนะครับ เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ ขอบิลค่าน้ำค่าไฟย้อนหลังนะครับ ช่วยเสริมให้สินเชื่อผ่านง่ายขึ้นนะครับ ผ่านแอปทางรัฐ เพราะทุกข้อมูลมีค่า พร้อมนำข้อมูลการจ่ายค่าน้ำค่าไฟมาประกอบการพิจารณาสินเชื่อนะครับ ซึ่งยี่ห้อนี้นะฮะสินเชื่อเขาผมดูแล้วนะครับ ภาพรวมเรายังไม่เคยพูดถึงในช่องนี้นะครับ แต่มาดูวันนี้แล้วเนี่ยให้บริการสินเชื่อแนว Pay Later นะครับ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหลักหมื่นนะครับ จะผ่อนหลักร้อยตามคอนเซปต์เขาครับ ยี่ห้อนี้นะครับเขาบอกว่าบริการผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ผ่อนสั้นผ่อนยาวคุณเลือกได้นะครับ แล้วก็มีรับประกันนะครับกับบริการหลังการขายนะครับ สินค้าใหม่ประกันศูนย์มีให้คุณเลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็จัดส่งติดตั้งฟรีนะครับ สะดวกรวดเร็วทันใจไวถึงที่ครับผม นี่คือสินเชื่อของ ที เอส อาร์ Leasing เขาครับผม แล้วมาดูบริษัทที่ สาม ที่ให้บริการสินเชื่อโดยอ้างอิงบิลค่าน้ำค่าไฟการใช้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยบอกไว้ว่าชื่อบริษัท พี ซี Tower and Property หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ อ่า ไม่ค่อยคุ้นชื่อ อ่ะ เข้าไปดูกันครับว่าเขาคือยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้อนี้เองครับ เคยมีคนถามมาเหมือนกันนะครับ แต่เรายังไม่เคยทำคลิปของยี่ห้อนี้ไว้นะครับ ก็เข้าไปดูแล้วนะครับ เป็นสินเชื่อของ พี ซี Leasing Thailand นะครับ หน้านี้เขาบอกว่าเปิดตัวธุรกิจน้องใหม่ไฟแรง พี ซี Leasing Thailand นะครับ บริการทางการเงินในรูปแบบของ Non-Bank เขาเป็น Non-Bank นี่เองนะครับ หรือที่เรียกว่าสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับ กู้สินเชื่อกับเรานะครับ ผ่อนสบายดอกเบี้ยถูกนะครับ เขาให้บริการนะครับ ทุกการเงินสินเชื่อถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูกันเขามีสินเชื่ออะไรบ้าง ผมดูสินเชื่อคร่าวๆเขาแล้วมี สอง ตัวนะครับ หลักๆ สอง ตัวนะครับหนึ่งนะครับคือสินเชื่อรถแลกเงินนะครับ อ่า ก็ตามชื่อเขานะครับ ประเภทสินเชื่อนี้นะครับ กับ สอง ที่หลายๆคนสนใจก็คือสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม สินเชื่อส่วนบุคคล บริการสินเชื่ออเนกประสงค์ในรูปแบบของวงเงินสินเชื่อที่มีกำหนดระยะเวลานะครับ เพื่อให้คุณได้ใช้ในการอุปโภคบริโภคส่วนบุคคลในชีวิตประจำวันครับ ตัวนี้ถ้าใครจะสมัครสินเชื่อต้องข้ามไปที่หน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็กดคลิกสมัครสินเชื่อ ถ้าคุณคลิกสมัครสินเชื่อแล้วนะครับ มันก็จะเข้าไปหน้าของสินเชื่อส่วนบุคคล แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ยังไงสินเชื่อของ พี ซี Leasing Thailand นะครับ เดี๋ยว Pepper Recheck ก่อนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็จะทำคลิปแยกให้รายละเอียดสาระกับผู้ชมแยกออกไปอีกทีครับ เร็วๆนี้ครับ แล้วเรากลับมาดูครับ เดี๋ยวมันจะมียี่ห้ออะไรอีกนะครับ ในอนาคตที่เดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลการใช้แล้วก็ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมาอ้างอิงในการยื่นขอสินเชื่อได้บ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ห้า บริษัทที่จะเริ่มในไตรมาส สาม คือเริ่มไตรมาสนี้แหละ แต่เราไม่รู้ว่าจะอยู่เดือนไหนนะครับ เร็วๆนี้ครับ ไม่เกิน สาม เดือนนี้นะครับ มีธนาคารทิสโก้นะครับ แล้วก็บริษัทโซสมาร์ทเทคนะครับ แล้วก็บริษัท Monix อ่ะ Monix เนี่ยคุ้นๆกันไหมครับ Monix ก็ให้บริการแอปกู้เงินออนไลน์นะครับ Phoenix นี่เองนะครับ แล้วถัดมานะครับ บริษัทสบาย Leasing นะครับ แล้วก็สุดท้ายบริษัท Abacus Digital จำกัดนะครับ บริษัทนี้ให้บริการแอปกู้เงิน Money Thunder นี่เองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณสมัครสินเชื่อในแอปกู้เงิน Money Thunder เนี่ยเขาก็เริ่มเอาประวัติค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมาแนบเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ ในรูปแบบดิจิตอลนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการอนุมัติให้สูงขึ้น หรือว่าวงเงินมากขึ้นครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ อีก ห้า บริษัทที่จะเริ่มให้บริการในไตรมาส สี่ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็มีบริษัท Rabbit Cash นะครับ หรือว่าแอปกู้เงิน Rabbit Cash นี่เองนะครับ แล้วก็บริษัทชูเกียรติ Property นะครับ แล้วก็บริษัท Big Money Plus นะครับ แล้วก็บริษัท Ford Smart Capital นะครับ และอีกบริษัทนะครับ บริษัท Human Chase Capital นะครับ และที่เหลือที่ผมจะเล่านะครับ เขาก็จะให้บริการเริ่มปีหน้าภายในปี สองห้าหกเก้า ปีหน้านี้ครับ ก็มีทั้งธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ หรือ เค เค พี นี่เองนะครับ ธนาคารไทยเครดิต ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสนะครับ ธนาคารออมสิน ธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทย บริษัทเงินให้ใจ บริษัท Card X บริษัท General Card Service บริษัทบัตรกรุงศรีอยุธยา แล้วก็บริษัท Promise ประเทศไทย บริษัท Resolution Way แล้วก็บริษัท Lotus Money Services นะครับ แล้วก็บริษัทอยุธยา Capital Services ปิดท้ายที่บริษัท เอส สิบเอ็ด Group นะครับ อันสุดท้ายเนี่ยคุณคุณว่าจะให้บริการเรื่องของเอ่อสินเชื่อพวก leasing ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตตบท้ายด้วยรายชื่อผู้ให้บริการทั้งในตอนนี้และในอนาคตที่เขากำลังจะใช้ข้อมูลการใช้ข้อมูลการชำระค่าน้ำค่าไฟนะครับ ที่คุณสามารถขอข้อมูลตรงนี้เนี่ยผ่านแอปทางรัฐได้นะครับ แล้วก็เอาไปแนบยื่นกู้ในแพลตฟอร์มนั้นๆที่เราสมัครสินเชื่อครับ ผมขอให้ผู้ชมช่องนี้โชคดีทุกท่านมีสภาพคล่องที่ดีและหมดหนี้หมดสินไวๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ครับ เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ